รีวิว Samsung Galaxy M12 แบตเยอะจอใหญ่ให้กล้องจัดเต็ม ใครที่ชอบถ่ายรูปต้องไม่พลาด ก่อนที่จะไปดูรีวิวมาดูฟีเจอร์หลักๆของรุ่นนี้กันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้าง 1. แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์แถมตัวเครื่องรองรับชาร์จเร็วอีก 15 วัตต์ เพราะฉะนั้นแล้วแบตเตอรี่ไม่มีหมดระหว่างวันอย่างแน่นอน 2 ก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายรูปที่ให้มาแบบครบทุกเลนส์ครบทุกระยะ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล มีเลนส์ wide มีเลนส์ depth มีเลนส์ macro เรียกได้เลยว่าพร้อมใช้งานครบทุกระยะ 3 ก็คือในเรื่องของ CPU ที่มาพร้อมกับ Exynos 850 เน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานประมวลผลกราฟิกก็ทำได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุด ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมรีวิวฉบับเต็มกันได้เลยครับ มาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันเพื่อนๆ Samsung Galaxy M12 ตัวนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะงานด้านนะแล้วมันก็จะมีลักษณะเส้นตรงแบบนี้นะฮะขีดลงมาทั่วฝาหลังเลย แล้วก็จะมีงานเซาะร่องเล็กๆด้วยนะ ในความรู้สึกส่วนตัวของพี่ใหญ่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการดีไซน์ที่แบบว่าไม่เหมือนใครนะครับ ให้ความรู้สึกว่าสวยงามดีทีเดียว ในส่วนของโมดูลกล้องนะครับจะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเพื่อนๆเห็นไหมวางกล้องทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งก็ต้องบอกว่าครบทุกเลนส์ครบทุกระยะกันเลยทีเดียว ด้านล่างของโมดูลกล้องนะครับจะมีแฟลช LED เรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ Samsung Galaxy M12 เนี่ยด้านล่างของตัวเครื่องจะมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับตามมาด้วยไมค์สนทนาตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จตัวนี้เป็นพอร์ต Type C นะครับแล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ส่วนด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม power ซึ่งปุ่ม power ของเขาเนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะครับจะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้เราใช้งานด้วยนะครับสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับซึ่งช่องใส่ซิมการ์ดของเขาก็สามารถใส่ได้แบบ3สล็อตนั่นเองเพื่อนๆทีนี้เรามาดูกันที่แถบเมนูด้านบนกันบ้างมีอะไรมาให้เราใช้งานบ้างแถบด้านบนเพื่อนๆก็จะมีพวกโหมดประหยัดพลังงานนะครับโหมด Smart View การแชร์ใกล้เคียงพวก Eye Comfort Shield โหมดมืดอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันเลยกับพวก Samsung รุ่นที่ผ่านๆมานะแต่ว่ารุ่นนี้นะครับเรายังสามารถที่จะเพิ่มแถบตัวช่วยด้านข้างมาให้เราใช้งานได้ด้วยนี่เพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีแถบทางลัดแบบนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าเมนูฟังก์ชันไหนที่เราใช้งานบ่อยๆ เลือกเอามาใส่แถบเมนูด้านข้างตัวนี้เลยนะก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายกับการใช้งานของเรานั่นเอง มาดูกันในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับ Samsung Galaxy M12 ตัวนี้การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Infinity V Display นะครับ นี่จะมีลักษณะเว้นติ่งกล้องตรงกลางแบบนี้เพื่อนๆ ส่วนชนิดของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ PLS LCD นะครับ สีสันของหน้าจอก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย เดี๋ยวพี่ใหญ่ขออนุญาตเร่งแสงให้ดูหน่อยละกันนะครับ เวลาที่เราออกไปด้านนอกเนี่ย เพื่อนๆสามารถเปิดแสงจนสุดแบบนี้ได้นะ เป็นยังไง <laughs> ฮ่าฮ่าแสบตามากนะครับ รุ่นนี้นะฮะก็ถือว่าถ้าจะใช้งานด้านนอกเนี่ยพอได้อยู่นะครับ ส่วนขนาดของหน้าจอรุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้ว ถ้าเทียบกับฝ่ามือจะประมาณนี้เพื่อนๆ เป็นขนาดที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอรุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ เพื่อนๆสามารถดูพวก YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p สีสันเวลาที่เราดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ สามารถตอบโจทย์ได้ดีเลย นอกจากนี้แล้วรุ่นนี้ยังสามารถใช้งาน 2 หน้าจอได้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่น Facebook ไปด้วย อยากจะดู YouTube ไปด้วย ก็สามารถทำได้แบบสบายๆเลยเพื่อนๆ ส่วนใครที่เป็นสายโซเชียลนะครับ ชอบเล่นไลน์เล่นเฟซไถดูฟีดข่าว รุ่นนี้นะครับ อัตรา refresh rate ของหน้าจอจะอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์นะครับ การไถดูฟีดข่าวเนี่ยอาจจะเป็นแค่ระดับเริ่มต้นนะ นอกจากนี้แล้วนะฮะ อีกหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งที่ M12 นี่มีเหมือนกันกับรุ่นพี่อย่างตัว A32 และ A52 นั่นก็คือฟังก์ชัน Eye Comfort Shield นะฮะ ฟังก์ชันนี้จะเข้ามาช่วยลดแสงสีฟ้านะฮะ ช่วยถนอมสายตาให้เราเนี่ย เวลาที่เราเล่นมือถือตอนกลางคืนได้ดีมากๆเลยเพื่อนๆ โทนสีของหน้าจอจะเป็นโทนอุ่นๆนะฮะ ออกเป็นแนวส้มๆสักนิดนึง แต่ถ้าเผื่อว่าเฮ้ยฟังก์ชันนี้ยังรู้สึกว่าไม่สบายตามากเพียงพอ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้งานในส่วนของโหมดมืดได้นะครับ รุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานด้วย มาดูกันในส่วนของ CPU กันบ้างนะครับ M12 ตัวนี้เลือกใช้เป็นของ Exynos 850 นะครับ ข้อดีของ CPU ตัวนี้นั่นก็คือชิปเซตเนี่ยสถาปัตยกรรมอยู่ที่ 8 นาโนเมตรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่ามันเล็กมากๆ ใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจออยู่ประมาณ 11 นาโนเมตรบ้าง 12 นาโนเมตรบ้าง แต่ว่ารุ่นนี้อยู่ที่ 8 นาโนเมตรเลย ที่สำคัญนะฮะในส่วนของการ์ดจอหรือหน่วยประมวลผลกราฟิกเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับ Mali G52 ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูกันในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างนะครับเพื่อนๆ เกมที่เอ test คือเกม Free Fire นะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะกราฟิกตัวนี้ควรปรับเป็นแบบมาตรฐานน่าจะสามารถตอบโจทย์ได้โอเคที่สุดแล้วเพื่อนๆ เพราะการปรับแบบมาตรฐานเนี่ยเวลาที่เราเล่นนะฮะค่อนข้างที่จะไหลลื่นดีไม่มีสะดุดนะครับ เวลาหมุนวิ่ง pan อะไรแบบเนี้ย frame rate ค่อนข้างไหลต่อเนื่องดีมากๆ ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 11 เพื่อนๆเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็มีการครอบทับด้วย One UI Core เวอร์ชัน 3.1 สิ่งที่อยากจะบอกนั่นก็คือจุดเด่นจุดแข็งของทาง Samsung ก็คือเรื่องในการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยแหละถือว่าเป็นจุดแข็งมากๆเลย เพื่อนๆซื้อ M12 ตอนนี้เวอร์ชัน11 ใช่ไหมเป็นเวอร์ชัน Android 11 เนาะอย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อนๆการันตีและมั่นใจได้เลยว่าเวอร์ชัน12 เนี่ยได้ไปต่อแน่ๆ ส่วนเวอร์ชัน13 เนี่ยจะได้ไปต่อหรือเปล่า ก็รอลุ้นอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการอัปเดตความปลอดภัยของตัวเครื่องให้อีกต่างหากเพื่อนๆอาจจะเป็น 2 เดือนครั้งหนึ่งหรือ 3 เดือนครั้งหนึ่งนะฮะนี่คือจุดแข็งจริงๆเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าเครื่องของเราเนี่ยจะยังคงปลอดภัยและมีความทันสมัยอยู่เสมอนะฮะมาดูกันในส่วนของแรมกันบ้างนะครับเพื่อนๆ Samsung Galaxy M12 ตัวนี้ได้แรมมาถึง 4 GB เลย โอ้โห เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เป็นคนชอบเปิดได้หลายแอปพลิเคชันพร้อมๆกันนะ เปิดทั้ง Line ทั้ง Face ทั้งดูหนังเล่น YouTube เล่นเกมไปด้วย บอกได้เลยว่าสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆ ลื่นไหลไม่มีสะดุดอย่างแน่นอน เพราะการที่มีแรมเยอะๆเนี่ยเขาจะช่วยไปจดจำแอปต่างๆ ว่าเฮ้ย Facebook เล่นถึงตำแหน่งนี้นะ Line เปิดมาหน้านี้นะ YouTube เล่นมาถึงตรงนี้นะ เขาสามารถจดจำได้หมดเลย แล้วก็ทำให้ตัวเครื่องเวลาที่เราเล่นเนี่ยไม่หน่วงไม่มีสะดุดด้วย ในส่วนของ ROM นะครับ รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 64 กิกนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเยอะๆ มีไฟล์หนังเยอะๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลย ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆนะ เท่าที่เห็นในท้องตลาดตอนนี้จะรองรับสูงสุดอยู่ที่ 512 กิกเท่านั้นเอง โอ้โห ตัวนี้รองรับถึง1 เทราไบต์เลย มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างเพื่อนๆ ขออนุญาตเริ่มจากกล้องหน้าละกัน รุ่นนี้นะครับกล้องหน้าของเขาเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รุ่นนี้สามารถถ่ายได้ 2 แบบนะ นั่นก็คือการถ่ายแบบปกติแล้วก็การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง จุดเด่นของรุ่นนี้นะฮะก็คือเราสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวหน้าได้นะฮะชอบแบบเนียนมากเนียนน้อยเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามใจตัวเองเลยแล้วก็ยังมีในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆมาให้เราใช้งานด้วยระหว่างการถ่ายเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าชอบโทนสีโทนแสงแบบไหนนะฮะมีมาให้เลือกค่อนข้างเยอะนะนอกจากนี้แล้วนะฮะการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเรายังสามารถปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ทีหลังได้นะฮะบางทีเราถ่ายไปแล้วเราไม่ชอบเอฟเฟกต์แบบเนี้ยก็สามารถมาแก้ไขทีหลังได้ซึ่งการเบลอของเขาก็จะมีหลายแบบมากๆเลยจะมีการเบลอแบบปกติก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการเบลอแบบ spin ก็ได้มันก็จะมีลักษณะเป็นหมุนๆนี่แบบนี้หรือว่าจะเป็นการเบลอแบบซูมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะให้เป็นแบบกิ๊บเก๋กว่านี้ก็ต้องเบลอเป็นแบบ Color Point เลยตัวแบบเป็นสีฉากด้านหลังเป็นขาวดำมาดูกันในส่วนของการถ่ายรูปด้วยกล้องหลังกันบ้างนะครับรุ่นนี้มีมาให้ครบทุกเลนครบทุกระยะกันเลยทีเดียวนั่นก็คือกล้องหลัก 48 ล้านพิกเซลตัวที่ 2 จะเป็นกล้องวายนะครับ 5 ล้านพิกเซลตัวที่ 3 จะเป็นเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซลตัวที่ 4 จะเป็น macro อีก 2 ล้านพิกเซลนั่นเองต้องบอกว่าให้มาแบบครบทุกอย่างเลยคือบางแบรนด์นะบอกไว้ก่อนว่ากับ rate ราคาไม่เกิน 5,000 บาทเนี่ยช่วงหลังๆมาพี่ใหญ่ไม่เห็นเขาใส่เลนส์วายมาให้แล้วนะแต่ว่ารุ่นนี้ยังมีมาให้ใช้งานนะครับเรามาดูกันที่กล้องหลักก่อนละกันกับความละเอียด 48 ล้านพิกเซลบางคนอาจจะหาไม่เจอนะว่าเฮ้ยพี่กล้อง 48 ล้านพิกเซลเนี่ยเวลาใช้งานมันอยู่ตรงไหนทำไมผมหาไม่เจอเพื่อนๆกดเข้าไปที่เมนูกล้องนะครับจะเห็นอัตราส่วน 4:3 อยู่เพื่อนๆกดเข้าไปเลยแล้วมันก็จะมี 4:3 ที่เป็น 48 ล้านพิกเซลมาให้เราเลือกนะครับเพื่อนๆกดเลือกไปได้เลยนั่นก็คือเพื่อนๆสามารถใช้งานโหมด 48 ล้านพิกเซลได้แล้วเวลาที่เราถ่ายนะครับมันจะใช้เวลาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะเพราะว่าความละเอียดมันค่อนข้างเยอะแล้วเวลาที่เราซูมโดยรายละเอียดส่วนที่อยู่ไกลๆเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าภาพไม่แตกนะครับเวลาที่เราจะ crop เอาส่วนใดส่วนหนึ่งของรูปภาพ 48 ล้านพิกเซลไปใช้ในการทำงานต่อสามารถทำได้แบบสบายๆโดยที่ภาพของเราเนี่ยไม่สูญเสียความละเอียดด้วยอันนี้ถือว่าดีมากๆ ส่วนการถ่ายรูปบุคคลนะครับกับการใช้กล้องหลักเนี่ยแน่นอนว่ารุ่นนี้สามารถถ่ายได้ดีมากๆเพื่อนๆการถ่ายแบบปกตินะครับเราจะเห็นได้เลยว่าสีสันของตัวแบบฉากด้านหลังเนี่ยค่อนข้างให้สีสันที่สว่างสดใสค่อนข้างดีเลยเพื่อนๆหรือถ้าจะเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับระหว่างการถ่ายเพื่อนๆสามารถเลือกความเบลอได้นะว่าจะเอาเบลอมากหรือว่าเบลอน้อย ซึ่งหลังจากเวลาที่เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมาแก้ไขรูปภาพทีหลังได้นะครับปรับแต่ง bokeh ได้ว่าจะให้มันเป็น bokeh รูปแบบไหนอย่างเช่น bokeh ปกติเวลาที่เราถ่ายมาจะเป็นลักษณะวงกลมนะครับวงกลมเล็กๆเนี่ยกระจายเต็มไปหมดเราสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นรูปหัวใจได้ ให้เป็นรูปดวงดาวได้ให้เป็นหูกระต่ายได้เป็นรูปเครื่องบินได้คือรูปแบบของ bokeh มีให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะหรือถ้าเราเลือก bokeh เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเลือกฉากการเบลอทีหลังได้อีกจะให้เป็นแบบเบลอปกติก็ได้หรือว่าจะเป็นเบลอแบบ spin นะฮะเบลอแบบซูมเบลอแบบ color point เราก็ยังสามารถเลือกได้อีกโอ้โหต้องบอกว่าลูกเล่นเยอะจริงๆเพื่อนๆแต่ถ้าเผื่อว่าเราไปอยู่ในสถานที่แคบๆนะครับอยู่ติดผนังอยู่ภายในร้านอาหารแต่อยากจะได้มุมมองกว้างๆแต่ว่าถอยไปไม่ได้แล้วเพื่อนๆสามารถใช้เลนส์วายช่วยในการถ่ายภาพได้นะครับซึ่งเลนส์วายของเขาความละเอียดอยู่ที่5ล้านพิกเซลเราก็สามารถที่จะได้มุมมองแบบกว้างๆโดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ต้องเดินถอยหลังไปไกลเลยส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับนอกจากว่าจะถ่ายตัวบุคคลได้แล้วเรายังสามารถถ่ายกับพวกวัตถุต่างๆได้นี่คือบางรุ่นบางแบรนด์เนี่ยไม่สามารถถ่ายกับวัตถุได้นะแต่ว่ารุ่นนี้ก็สามารถถ่ายได้แบบสบายๆเลยเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นการถ่ายเลนส์ macro นะฮะการถ่ายระยะใกล้เนี่ยระยะทำการของเขาอยู่ที่4เซนติเมตรนะครับถ้าไม่ใช่ระยะโฟกัสเนี่ยภาพของเรามันจะไม่ชัดนะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ถ่ายเนี่ยต้องเล็งดีๆเลยเพื่อนๆค่อยๆขยับเอาเข้าไปใกล้ๆตัวแบบพอถึงระยะโฟกัสเนี่ยภาพมันจะชัดขึ้นมาอัตโนมัติเพื่อนๆกดชัตเตอร์ไปได้เลย ส่วนการถ่ายรูปด้วยเลนส์วายนะครับรุ่นนี้ความละเอียดอยู่ที่5ล้านพิกเซลนะครับจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของมุมมองนี่แหละที่ถือว่ากว้างมากๆเลยถ้าเราจะเทียบในเรื่องของสีสันความสว่างความสดใสเนี่ยกับกล้องหลักนะกล้องวายก็อาจจะเป็น drop ๆกว่ากล้องหลักสักนิดนึงไปชมรูปถ่ายที่ไป test ด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกันเพื่อนๆ มาดูกันในส่วนของงานวิดีโอกันบ้างนะครับวิดีโอกล้องหน้าอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate รุ่นนี้มุมมองถือว่าโอเคเลยไม่แคบนะครับแล้วก็ในเรื่องของสีสันความสว่างความคมชัดเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยเพื่อนๆข้อเสียอาจจะมีนิดนึงนะฮะเวลาเดินเนี่ยมันมีอาการสั่นอยู่นิดๆเอาไว้ว่าไปชมคลิปที่พี่ใหญ่ไป test มาให้ดูก็แล้วกันนะครับ
มาเช็ควิดีโอกล้องหน้ากันหน่อยนะครับกับ Samsung Galaxy M12 นะครับตัวนี้ความละเอียดที่อัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate ขออนุญาตแพนไปให้ดูรอบๆก่อนก็แล้วกันนะครับ มุมมองเนี่ยจะกว้างประมาณนี้เพื่อนๆก็ไม่ได้แคบนะถือว่าโอเคเลยแหละมา test การเดินดูหน่อยนะครับ นิ่งไม่นิ่งดูได้เลย <laughs> จะประมาณนี้เพื่อนๆ
ส่วนวิดีโอกล้องหลังนะครับ รุ่นนี้อัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate เพื่อนๆ สีสันความสว่างก็เหมือนกันเลยกับกล้องหน้าค่อนข้างที่จะชัดเจนดีทีเดียว เวลาสั่นนะฮะอาจจะมีอาการสั่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าไปชมคลิปที่เบไปเทสด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกัน
เทปวิดีโอ Samsung Galaxy M12 นะครับ 1080p 30 frame rate ครับเพื่อนๆ รุ่นนี้มีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวมา test การเดินดูหน่อยแล้วกัน นิ่งไม่นิ่งดูได้เลย แต่ที่แน่ๆเนี่ยสีสันความคมชัดถือว่าโอเคเลยนะครับ สีเหมือนจริงมาก สีไม่สดแล้วก็จืดจนเกินไป
นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถอัดวิดีโอด้วยเลนส์วายได้ด้วยเพื่อนๆนะเผื่อว่าใครบางคนอยากจะได้มุมมองที่แบบว่ากว้างๆดูโปรๆนะครับ รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้กับความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ ไปชมคลิปกันครับ
ส่วนคลิปนี้นะครับเป็นการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายมุมมองก็ถือว่ากว้างมากเลย วิดีโอเนี่ยถ้าเทียบกับกล้องหลักนะครับ สีมันอาจจะเป็นจืดๆสักนิดหนึ่งนะ แต่สิ่งที่มันชดเชยมาก็คือมุมมองที่เราสามารถที่จะได้มุมมองกว้างๆ อันนี้คือย้อนแสงนะครับ ก็อาจจะเป็นมืดๆหน่อยนึงเนาะถ้าเป็นย้อนแสง ในเรื่องของความนิ่งก็ดูได้เลยนะครับ โอเคเพื่อนๆนี่คือวิดีโอเลนส์วายนะครับ
ในส่วนของระบบ Security นะครับ รุ่นนี้จะเป็นการปลดล็อกอยู่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้านะ เดี๋ยวพี่ใหญ่ test ให้ดูเลยละกันกับการปลดล็อกอยู่ด้านข้างตัวเครื่องเป็นการสแกนลายนิ้วมือเนาะค่อนข้างทำได้อย่างรวดเร็วนะครับอ่ะมาดูกันเพื่อนๆ 1 2 3 เห็นไหม 1 2 3ถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะ มาดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์เพื่อนๆ แถมตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับชาร์จเร็วได้อีก 15 วัตต์นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi ได้แค่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะ 5.0 ยังไม่รองรับนะครับบลูทูธเนี่ยรองรับเวอร์ชัน 5.0 เดี๋ยวเรามา test กันในส่วนของลำโพงกันบ้างนะครับ M12 เนี่ยรุ่นนี้มีลำโพงตัวเดียวอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะ อ่ะโอเคเพื่อนๆนี่คือเปิดสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ เบสก็กลางๆ เสียงแทรกเสียงแหลมก็กลางๆ ส่วนใหญ่แล้วในเรทราคานี้มันก็จะประมาณนี้อยู่แล้ว โอเคนะครับ และนี่ก็คือรีวิว Samsung Galaxy M12 เพื่อนๆ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,799 บาทนะครับ รุ่นนี้จะมีจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นที่ samsung.com และ Shopee นะมีอยู่ 2 ช่องทางนะครับสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เพราะว่าทาง Samsung เนี่ยส่งเฉพาะตัวเครื่องมาให้พี่ Yai Review นะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มา เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ